ช่วงนี้จะมีกล้วยไม้นะคะ ช่วงนี้จะกล้วยไม้ป่าเริ่มจะบาน เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะว่าช่วงนี้มีอะไรบานบ้างนะคะ กล้วยไม้ป่านะคะ วันนี้เราพามาดูกล้วยไม้ป่านะคะ เป็นกล้วยไม้อิงอาศัยนะคะ ดอกจิ๋วๆเนี่ยค่ะ ช่วงนี้บานแล้วนะคะ จิ๋วๆหน้าตาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะผูกติดกับต้นหางนกยูงเนาะ อันนี้เขาก็จะออกดอกทุกปีนะคะ ช่วงนี้ก็จะบานแล้ว อันนี้ก็จะมีฝักเล็กๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีฝักนะ เป็นอย่างนี้นะคะ ดูดอกเขาจะจิ๋วๆ อันนี้คือ กล้วยไม้เอื้องสายสุคนนะคะ ดอกเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ นี่คือกล้วยไม้เอื้องสายสุคน เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ เขาจะมีหลายช่อเนาะ มีอยู่อีกจุดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่ง มาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ผูกติดกับต้นหางนกยูงแต่ว่าอีกคนละต้นนะคะ อยู่คนละฝั่งเนาะ ช่วงนี้เขาจะมีกล้วยไม้เนี่ยเขาจะเริ่ม เนี่ยค่ะ พวก เอื้องสาย เอื้องคลั่งพวกนี้นะคะ ช่วงนี้เขาจะไม่มีใบนะคะ เนี่ยเขาจะร่วงแล้วนะ ใบจะร่วงหมดก็คือเป็นสัญญาณว่าเขาจะเริ่มออกดอกนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มติดดอกเนาะ ถ้าเป็นเอื้องตัวอื่นนะคะ เนี่ยค่ะ พวกนี้สายข้างช่อยาวช่อสั้นเนาะ จะไม่มีใบนะคะ แต่ว่าเรามาดูตัว เอื้องสาย ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เรามาดูเอื้องสายสุคนนะคะ อีกจุดนี้นะคะ เอื้องสายสุคนตรงจุดนี้ อันนี้ก็ปลูกมานานแล้ว ดูลักษณะรากเขานะคะ เขาจะเป็นกล้วยไม้อิงอาศัยเนาะ ก็จะเกาะเลื้อยไปตามต้นไม้ เนี่ยค่ะ อันนี้จะปลูกกับต้นไม้ตามธรรมชาตินะคะ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติเนาะ ไม่ได้ใส่ลงกระถางนะคะ ปลูกไว้แบบนี้เขาจะงามกว่านะคะ ออกดอกทุกปีนะคะ เอื้องสายสุคน เนี่ยค่ะ ดอกจะเล็กๆ จิ๋วๆแบบนี้ เหลืองๆ เล็กนะคะ เล็กนิดนึง เนี่ยค่ะ ดูกับปลายนิ้วก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สวยดี จิ๋วดีแต่ก็สวยดีนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ออกดอกทุกปีจะเป็นช่วงเดือนนี้แหละค่ะ กุมภามีนานะคะ ที่เขาจะบานนะคะ คือถ้าเปรียบเทียบกับเอื้องสายตัวอื่น พวกสาย เอื้องคลั่งอะไรพวกนี้เขาจะใบจะร่วงยังไม่ออกดอก แต่ว่าตัวสายสุคนเนี่ยเขาจะบานช่วงนี้นะคะ เนี่ยใบเขาจะยังอยู่เต็มอยู่นะคะ เขาจะมีใบเต็มเลย ดอกก็จะออกประมาณนี้ อันนี้คือเวลาเขาติดดอกใบเขาก็จะไม่ร่วงนะคะ ใบเขาจะอยู่แบบนี้เลยนะคะ ไม่เหมือนกับเอื้องตัวอื่นเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเอื้องสายสุคนนะคะ อันนี้ก็จะยาวประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเยอะหน่อยนะคะ ช่อนี้ยาว เนี่ยค่ะ เขาเล็กๆจิ๋วๆ แต่ว่าเขาก็ ดูสวย เขาก็มีเสน่ห์ดีนะคะ เนาะ แต่ละสายพันธุ์เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา เขาก็งามไปคนละแบบนะคะ อันนี้ค่ะเรา ใครที่ชอบสะสมนะคะ ก็หามาปลูกไว้ได้เลยนะคะ เอื้องสายสุคน ก็น่าจะหายากอยู่นะคะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าก็ถ้าเกิดเราหาก็น่าจะ พอมีนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเล็กจิ๋วแต่ว่าสวยนะคะ นี่คือเอื้องสายสุคนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกล้วยไม้อิงอาศัยดอกเล็กๆจิ๋วจิ๋ว จิ๋วสีเหลือง จิ๋วแต่ก็สวยอยู่นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ